สิบ อันดับ สกิน Violet ที่แพงที่สุด ซับโยทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับลูกรัก จี เอ็ม นั่นเอง อย่างฮีโร่อย่าง Violet ครับผมเราถามว่าลูกรักยังไงผมปัจจุบัน Violet จะมี skin ทั้งหมด สิบแปด skin แล้ว โอ้โห แทบจะแบบเยอะที่สุดในเกมแล้วป่ะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่า skin บางตัวเนี่ยมันมาจากการสุ่มนะผมราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ ผมจะเอาราคาเฉลี่ยโดยประมาณมาให้เนาะแล้วก็ก่อนจะเข้าไปชมคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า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 
live stream ที่ TikTok ช่อง Toys to Play ทุกวัน สามทุ่มนะครับผม อันดับที่สี่ Drawing Bluebird Violet สกิน Violet สีน้ำเงิน สวยใสมีสไตล์ โดยสกินนี้ผมมีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์มาด้วย ถือว่าคุ้มค่ามากเลย ไม่ว่าจะเป็นสกิลยิง สกิลสองครับผมที่ออกมาได้แบบสวยเลย แล้วก็ultimate ของเขา ซึ่งในตัวสกินนี้ผมมีขายทั้งแบบแพ็คแล้วก็ชิ้นส่วนแยกสกินเฉยๆด้วย โดยราคาแบบแพ็คผมจะมีทั้งหมด สาม แพ็คด้วยกัน ประกอบไปด้วย สองร้อยหกสิบเก้า คูปอง สามร้อยยี่สิบเก้า คูปอง แล้วก็ สามร้อยสี่สิบเก้า คูปองครับผม ส่วนถ้าสำหรับสกินเฉยๆผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้น ถือว่าเป็นสกินที่ถูกมากๆเลยนะ เออ อย่างเฟี้ยวอ่ะ เอฟเฟกต์ก็สวย อันดับที่ เก้า Aqua Splash Violet ตัวนี้ผมสกินในธีมชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ประจำตัว Violet ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์มาเล็กน้อยผมทั้งการยิงสกิลหนึ่งครับผมเหมือนการยิงปืนฉีดน้ำแรงๆเนาะแล้วก็สกิลสองผมผมชอบมากเลยยิงเป็ดน้อยออกไปแล้วผมแล้วก็ultimate ของเขาผมปืนใหญ่น้ำนั่นเองโหยถือว่าเฟี้ยวสุดๆเลยผมโดยที่สกินในธีมชุดว่ายน้ำเนี่ยจะไม่ได้ประกอบไปด้วย Violet ตัวเดียวนะผมอย่างเพื่อนๆรู้กันอาจจะมีเตียวเซียนนะครับผมริโป้กิลเดอร์แล้วก็แก๊กประมาณนี้นะครับในส่วนของราคาเนี่ยตอนเปิดขายครั้งแรกของ Aqua Splash เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเก้า คูปอง โอ้ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปผม แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมก็จะมีกิจกรรมแจกสกินนี้อยู่เรื่อยๆเหมือนกัน อันดับที่ แปด Color Buzz Violet ตัวนี้ผมเป็นสกินฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี rov มาพร้อมกับสีสันสดใสโดนใจวัยรุ่นนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์การยิงเนี่ยจะเป็นแบบกระสุนสีเนาะ เออ ตัวเนี้ยเฟี้ยวมากๆเลย ถือว่าว้าวมากๆผมในปีแรกที่เขาทำออกมา โดยที่ใครมีสกินนี้ในยุคนั้นบอกเลยนะ เอาไว้ขิงแบบสบายมาก แล้วก็ในส่วนของราคาผมตัวนี้จะเปิดขายแบบจำกัดเวลาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง จากเดิม เก้าร้อยสิบ คูปอง อันดับที่ เจ็ด Lem Guardian Violet สกินสุดอลังการที่มาพร้อมกับหน้าแอนิเมชันเฉพาะตัว และทางนี้ยังมีเอฟเฟกต์วาร์ปสุดสวยมาให้ด้วย ตัวนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันอลังการสร้างงานมากๆ แล้วแบบราคามันไม่ได้แรงนะครับผม โดยที่เขาเปิดขายในครั้งแรกอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้น แต่ถ้าเกิดหากเล่นใน rank นะผมครบ สาม ตาสามารถรับบัตรส่วนลดเพิ่มได้ เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้น ถือว่าโคตรถูกเลยครับทุกคน อันดับที่ หก Full Moon Cushion Violet skin สาวเท่สุดเฟี้ยวผมที่มีเอฟเฟกต์ skin ออกมาได้ดีมากๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆนะผมไม่ว่าจะเอฟเฟกต์ยิง skill สอง ultimate นะมีการปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะผมให้คุ้มกับราคาที่เราเสียไป โดย skin นี้ผมมาเป็นแบบสุ่มนั่นเอง โดยจะมีการันตีอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ คูปอง บางคนอาจจะได้ถูกกว่านั้นนะครับผม อันนี้ผมขอยึดเป็นราคาการันตีเลยละกัน อันดับที่ ห้า Violet Dragon Millennium Shining Star โอ้โห ชื่อโคตรยาว ชื่อยาวขนาดนี้ skin ก็ต้องอลังการสุดๆเลยครับผม ถือเป็นอีกหนึ่ง skin นะผมที่สวยมากๆของ Violet นะผมที่มาพร้อมกับมังกรคู่ใจสีขาว โอ้โห แล้วก็มีท่าเดิน เอฟเฟกต์วาร์ปมาให้ ถือแบบคุ้มนะ เออ ตัวนี้ถือว่าจ่ายแค่พันต้นๆเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลย ท่ายิงต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนผมแอนิเมชันอ่ะ มันจะดูกว้างกว่าปกตินะผม แต่ skill ยังคงเดิมโดยที่ skin Dragon Millennium Shining Star ตัวนี้ผมเปิดขายครั้งแรกเนี่ยแบบจำกัดเวลาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คูปองเท่านั้น โอ้โห แค่พันคูปองก็ได้ขนาดนี้แล้ว อันดับที่ สี่ Trigger Happy Golden Dragon Violet ชื่อยาวอีกแล้วผม skin ตรุษจีนประจำตัว Violet ของเรานั่นเอง สาวหมวยสุดแซ่บ ซึ่งการยิงใน skin นี้ผมเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยจะเหมือนการยิงพลุฉลองครับผม แถมในท่า ultimate ของเขายังมีเอฟเฟกต์ลวดลายมังกรขึ้นมาอีก ตัวนี้สวยมากผมชอบจริงๆนะผม โดย skin นี้ผมการวางขายเขาจะมาในรูปแบบของวงแหวนอัญเชิญ มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองบวกลบนะครับผม อันนี้ถือเป็นราคาเฉลี่ยเนาะ อันดับที่ สาม Violet Wedding Day skin แต่งงานน่ารักประจำตัว Violet แต่ผมบอกเลยว่าโคตรสวยคาวาอี้สุดๆ ซึ่งการเปิดขายในช่วงวันวาเลนซึ่ง skin นี้ผมจะมีการเปิดขายในช่วงวันวาเลนไทน์มีเอฟเฟกต์วาร์ปสวยๆมาให้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์การยิงที่สวยงามตามแบบฉบับของการแต่งงานเลย โดย skin Wedding Day ตัวนี้ของ Violet นะผมจะมาในรูปแบบของการสุ่มนั่นเอง โดยที่การสุ่มนะผมเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คูปองบวกลบนะผม แต่บางคนก็ถือว่าได้ถูกกว่านี้ผมว่ากดออกง่ายมากเลยนะผม แต่ผมขอยึดราคาเฉลี่ยละกัน อันดับที่ สอง Demonic Morph Violet ตัวนี้ของ skin ด้านมืดของ Violet อุ้ยดุดันไม่เกรงใจใครนะผมบอกเลยว่าเท่แบบตะโกน skin นี้ผมมีเอฟเฟกต์วิ่งเฟียแล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปสวยๆมาให้ และทั้งนี้ผม skill ต่างๆเนี่ยทำออกมาแบบ เฮ้ย Violet ทำแบบ dark dark ก็ได้นี่หว่า แถมยังโคตรเท่ต่างหากครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่หลายๆคนชื่นชอบอย่างมาก ซึ่ง skin นี้ผมวางขายแบบการสุ่มนั่นเอง โดยที่อยู่ที่ดวงของแต่ละคนเลยผม โดยเฉลี่ยจะออกทุกๆ สามพัน คูปองนั่นเอง บางคนเนี่ยหมดไป ห้าพัน ปองก็มีนะ และอันดับที่ หนึ่ง Violet Dimension Breaker อันนี้แน่นอนครับผม skin ที่ถือว่าอลังการสร้างงานสุดๆครับผม skin อนิเมะจากทาง rov ผมที่ได้ Violet เปิดตัวแบบเป็นคนแรกเลย ถือเป็น skin ที่แปลกใหม่มากในช่วงนั้นนะผมเพราะว่า skin นี้สามารถเปลี่ยนป้อมของเราเนี่ยกลายเป็นรูปปั้น Violet ได้ ถือว่าเอาไว้ขิงคนอื่นแบบได้ดีเลยอะและในส่วนเอฟเฟกต์อื่นๆก็ให้มาครบเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจ่ายไปขนาดนี้เราจะไม่ได้มานะ บอกเลยอลังการสร้างงานสุดๆโดย skin Dimension Breaker ของ Violet เนี่ยจะมาในรูปแบบของการสุ่มนะผมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คูปองบวกลบ หลายๆ คนอาจจะออกประมาณตั้งแต่ สามพัน นะ แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คูปองแทบจะทุกคนเลยหมื่นปองก็มีคนออกไปแล้วนะ เป็นไงบ้างครับทุกคนกับ สิบ อันดับ skin Violet ที่แพงที่สุดนะครับผม โอ้โห บาง skin ผมบอกเลยว่าถูกมากๆเมื่อเทียบกับเอฟเฟกต์ที่ได้มานะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลโดยประมาณของผมมาจัดนะผมถ้าขาดตกหล่นตัวไหนไป หรือว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ยังไง สิบ อันดับครั้งหน้าอยากให้เราจัด สิบ อันดับตัวไหน คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับผม